อันนี้ผมห่าง จากข้างหน้านะครับประมาณ สองร้อยเมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูว่าไฟชัดไหม ครับผมห่างจากข้างหน้า นี่คือ คือ เวลาเราออกปั่นครับ ทุกครั้งที่ ที่เราออกปั่นนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือความปลอดภัย หมวก นะครับไฟนะครับ ไฟนี่ต้องติด จำเป็นอย่างยิ่งนะฮะ ที่จะต้องใช้ นะครับไฟหมวกแก้ผ้าปั่นได้นะครับ แต่ ถ้า ถ้าเราไม่ใส่อะไรปั่นเลยเนี่ยเราก็จะไม่โดนชนเหมือนกัน เพราะว่า <laughs> รถที่ตามมาก็จะหยุดดูนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ ที่จำเป็น เวลาปั่น